โอ้ฝั่งนี้สุดเลย
เจียฟรี
จานต้องเอาไปลงคลึงไหนหมดแล้ว
สุดเลย
จะเปลี่ยนข้างเดียวหรือเปลี่ยนสองข้างเบรกอะ
เปลี่ยนแผ่นเดียวได้ไหม
ได้เหมือนกันเอาเบรกผ้าเบรกเก่าหรือผ้าเบรกใหม่ เอาผ้าเบรกเก่ามีเต็มอูนี่ผ้าเบรกเก่านี่นี่เต็มเลยนี่ เนี่ยจะเอาอันไหนบอกมาเนี่ยเต็มเลย
เปลี่ยนใหม่เลยอันใหม่เท่าไหร่
ฮะ เนี่ยอันเก่าเต็มเลยดิเอาตัวไหนเลือกเอา
มือสองเท่าไหร่
นู่นทางนู้นเต็มเลยนู่นทางนู้นอ่ะมือสองฟรีครับไม่คิดตังค์มือสองอ่ะ
อ๋อโอเค
เนี่ยเต็มเลยเนี่ยผ้าเบรกมือสองอ่ะ
มันใช้ได้ไหมลุง
ไม่รู้ดูนะก็ไม่เคยเอาใช้ไปใส่ให้ลูกค้าสักคนเลย นี่ข้างล่างก็มีนี่ เอาอันไหนเอานู่นไหม ห้ามถามเรื่องคลาสกับผมนะมีเรื่อง ถามเรื่องคลาสทำยังไงไหม ลูกค้าแต่ละคนเนี่ย
วันหนาววันนี้ร้อน
เฮ้ยเบรกมันก็เหลือเยอะอยู่นะไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมั้ง นั่นก็พอใช้ได้อยู่เนี่ย
มีเสียงแล้ว
ฮะ เอาแต่เอาเฉพาะล้อหน้าก็ได้ไหมเดี๋ยวผมให้เขาอุดเบรกหลังไว้เนี่ยเอาแป๊บอุด
อุ่นสายเอา
เนี่ยอุดแป๊บเอา เบรกเฉพาะล้อหน้าเอา ว่าผมถอดเนี่ยถ้าผมถอดใช้เวลากี่นาทีเดี๋ยวให้ช่างถอดเอาถอดไหมช่างถอด
นอนหรือยัง
ไปถอดเบรกหลังผมไม่เอาความคิดนะเดี๋ยวผมถ่ายคลิปอย่างเดียว
แน่งานเข้าอีกแล้วประจานเนี่ย
เดี๋ยวผมหาเก้าอี้นั่งก่อนยืนไม่ไหว
ก็แสบเท้า
ออกรถให้เลี้ยงกาแฟไม่เลี้ยงครับ4915เดี๋ยวบวกเอาก็ได้40 บาทค่ากาแฟ คิดเพิ่มอีกเป็น 1,640 นะค่ากาแฟ40ไหนได้แล้วบ่หนึ่งนะโอ้ถอดอย่างงี้ใช่ไหมถอดตัวไหนก่อนเมื่อกี้
อันนี้ครับ
ถอดปินล็อกก่อนช่างก็ถอดปินล็อกก่อน ผ่านไปแล้ว20 วินาทีครับ
แม่
ที่สองถอดปินล็อกฝั่งนู้นนี่ช่างก็ถอดนะครับแบบช่างที่เขามานะผมถ่ายไม่ให้เห็นหน้านะครับ เห็นทั้งตัวเลย อันนี้ช่างก็ถอดนะแบบที่ช่างก็ถอดเอา ประสบการณ์ช่างจะไม่เหมือนกันในการถอดครับ ก็ถอดแล้วไม่ว่ากันทำไงก็ได้ผมนั่งดูเฉยไม่ออกความคิดเห็น เดี๋ยวจะดูช่างรองเท้าเปล่าถอดฝั่งนู้นนะครับ เขาเอาครีมตัวนี้มาไปดูเขาจะทำแบบไหนต่อไปนะถอดปินล็อกออกสองข้างเลยนะ
ครับผม
เนี่ยเขาจะถอดครีมล่างออกอันนี้ถอดแบบช่างที่เรียนมาเมื่อสมัย30 ปีที่แล้วจะถอดแบบนี้ครับ เอาเรื่องจริงครับ เนี่ยช่างก็ถอดแบบนี้ถอดเบรกหลังเห็นไหม ไม่ต้องรีบผมไม่ด่วนครับตามสบายเลยแบบที่เคยทำมานั่นแหละ เห็นไหม นี่ช่าง เดี๋ยวไปทางนู้นนะเดี๋ยวจะถอดแบบช่าง
สมัยใหม่
แบบผมเลยแหละไม่สมัยใหม่ละ ไม่ออกความคิดเห็นครับตามสบาย เห็นไหม ถ้าเป็นช่างใหม่ผมไล่ออกแล้วเนี่ยเอาจริงถอดที่ผมไล่ออกเลย เอาจริงเชิญมามันอยู่ด้วยกันมานานแล้วเลยไล่ออกไม่ได้ครับ ทิ้งเงินเดือน30,000มารับนี่10,000 เดียวคิดดู
หารายได้ดิ
จากเงินเดือน30,000ตอนนี้เหลือหมื่นมาเอาที่นี่10,000 เดียว10,000 เดียวเนี่ยผมไม่ให้นะต้องหาให้ผมด้วยมา
ไม่ได้
แค่นั่งปะยางหน้าบ้านก็ได้แล้วคนเอาก็ไม่มีไม่ผมไม่ออกความคิดเห็นผมนั่งดูเฉยๆครับ
เก่งเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวให้เจ้าของรถเป็นคนให้คะแนนครับว่าใครจะได้คะแนนเยอะกว่ากัน ช่างรองเท้ามาตรฐานชุดมาตรฐานกับช่างเท้าเปล่าคอยดูนะ เห็นไหม รถก็ใช้รถอีซูรถตัวเองก็อีซูแล้วก็ถอดเบรกอีซูแล้วจะให้บอกยังไงไม่ใช่ท่านถอดผิดเอาไหม
เอาอีกแล้ว
เอาปิ้งออกก่อนนี่ปิ้งในมือเนี่ย
ฮะ
นี่ถอดเอาเลยดึงออกมาเอาไขควงทิ่มเลย เอามือจับก้ามเบรกไว้ทิ่มจากข้างบนมา
นี่มัน
นี่แหละงัดออมทิ้งงัดหลุดไปเลย สูตรเมื่อวานเขาเลิกใช้แล้ว พอออกมาไอ้นั่นแหละ
ง่ายนี่ต้องบอก
ถอดแต่ปิ้นนี่ออกก่อนนี่
เป็น
ถอดปิ้นเบรกมือออกก่อนไหนเบรกมือนี่ถอดไอ้นี่ออกก่อนนี่
ล่าง
นี่ถอดไอ้นี่ออกก่อนนี่
เอาหลุดแล้ว
ไม่ไอ้นั่นอย่าถอดตัวนี้นี่
มันร่วงแล้ว
นี่ถอดนี่เนี่ยครับใส่เข้าไปคืนมาไม่ไอ้นั่นอย่าถอดอย่าถอดใส่เข้าไปคืน
อ๋อถอดปิ้นอยู่ครับ
ใส่ไปในรถครับ ครับผมแล้วไปเอาครีมปากกว้างมานี่ไว้ไป เดินไปเอามา โน่นครีมปากกว้างที่เอาไปเมื่อวาน
ลุงไปกลับใช้ได้นะ
อะไร ตัวไหน โอ้ย เฮ้ยครีมปากกว้างสีขาวครับมันหนีบก้ามเบรกไว้ เดินไปเอามาก่อนอยู่ตรงนั้นตรงที่เมื่อวานอ่ะที่ผมเก็บเมื่อวานใช่ต้องเก็บที่เดิมมันหาง่าย เมื่อวานเราจากไหนอยู่ตรงนั้นแหละ นี่เครียดอยู่นะจริงถือปืนไม่ได้ถือปืนยิงคนน่ะ แต่ยิงนัดเดียวตรงหัวเข่าอ่ะ หัวเข่าท่านอ่ะ ไอ้ตรงหัวเข่าเห็นไหมแขวนไว้ที่เดิมอ่ะเมื่อวานเราจะตรงไหนอ่ะตรงนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ต้องไว้ที่เดิมครับมันจะจำง่าย เพราะผมสมองมันลืมง่ายผมต้องวางไว้ที่เดิม แต่ใครมีเรื่องกับผมนี่ผมวางอาวุธไว้ทุกมุมเหมือนเดิมจริงผมหยิบได้ทุกมุมเลยนี่ให้มันแน่นเลย ให้มันแน่นน่ะเอาหางลงมาข้างล่าง ครับผมแม่นอย่างนั้นแหละ ยกขึ้นบนอีกหน่อยหนึ่ง สูตรนี้ดีที่สุดผมเล่นมาหลายสูตรแล้ว เอาปิ้นออกไปครับไม่เอาครีมแดงของพี่ นั่นแหละครีมแดงครับนั่นบีบไปบีบขึ้นอ่ะ อย่างนั้นแหละเอาลงล่างดิมันจะได้ไม่ชนนั่นครับผมแม่นแล้ว บีบออกเลย แล้วเอาพวงแบนเคาะออก แม่นแล้วพอเคาะออกไป ท่านใช้เวลาถอดกี่นาทีเนี่ย
ประมาณ15 ถึง 20ครับ
เดี๋ยวผมจะถอดฝั่งนู้นให้ดูนะคอยดูนะหลับตาด้วยนะ อ๋อพอแล้วแค่นั้นนะพอเอาครีมออก มีเนื้อในแหวนเดี๋ยวหายแหวนนั่นนะ ครับ ไว้งั้นเลยไม่ต้องเอาออกเดี๋ยวประกอบไม่ถูกใส่ไปคืน
อันนี้วางไว้ก่อนครับ
ไว้งั้นแหละช่างมัน เดี๋ยวเบิกเงินก่อนเจ้าของรถเบิกเงินก่อนนี่เอาครีมมาตรงนี้
เอาถือให้มา
เดี๋ยวให้กระถ่าย ช่างฝั่งนู้นถอดเบรกนะ เท่าไหร่วะโอ้ยังไม่ถึง8 นาทีเลยเว้ย
นี่อาจารย์ถอด
ไม่ใช่ ต่อไปด็อกจะถอด ไม่มีเตอร์นะ
แล้วลงไม่ถอดสายชาร์จเนาะ
ไม่มีเตอร์นะเป็นด็อกเฉยๆ
อ๋อ เดี๋ยวนะตอนนี้เดี๋ยวตาย
เดี๋ยวผมถอดให้ดู อย่าไปกดอะไรนะ มือนิ่งๆหน่อย ยูทูบให้เราวันละ30 บาท วันเอกสวยส่งไป ที่ถอดเบรกหลังอีสุง่ายๆครับหนึ่งก่อนนะหนึ่ง ถอดเลยหนึ่ง
แน่ง่าย
สองอันนี้ตัวนี้ ถอดนี่ออกถอดนี่ ที่มาเล่นมา ถอดเนี่ยถอดออกเลยมา
ได้ ใช้ครีม
หัก
หักไม่ได้แค่หักได้
ไม่ไปวะ สายจีโชว์ซะหน่อยไปออก
2 นาทีแล้ว
เอาสกัดมา สกัดร้อน ออกแล้วนะ ต้องใช้คอนเดียว
ต้องถอดเสื้อก่อน
เสื้อก็ร้อน
อืม
ขึ้นแล้ว เอาสกัดเอาพวกแบนคอน จับอันนี้ไว้จับด้ามเล็กไว้ ออกแล้วนะ ออกแล้วอ๋อ วันนี้ไม่ต้องถอดมันโยกมาข้างหลังมันจะหลุดเลยเนี่ย โยกเนี่ยวันก็บอกแล้วเนี่ยโยกเนี่ยแค่นี้เอง โยกมาแค่นี้ไม่มีหาอะไรเลย คือใครวะ หลุดแล้วเนี่ยอันนี้จับหมุนออกเลย มันออกแบบมาข้างนอกมันจะหมุนออกได้ หมุนเลยออกแล้ว เอาครีมแดงอ่ะไอ้ครีมแดงอ่ะ หมุนไอ้นี่ หมุนทีเดียวก็หลุดแล้วแค่นั้นแหละพอ ไม่ดึงออกเลยพอแล้วแค่นั้นจบ นี่ก็เหมือนกันหมุนแค่นี้ ไม่มีหาอะไรหรอก มองไม่เห็นว่ะ โอ้ หลุดแล้วเหรอ
อ๋อเอาทางเอาทาง คุณที่จ่าไม่ต้องมาคล้องยากเนาะคล้องเบรกยากอันนี้คล้องยากมากเลย
อันนี้ง่าย ส่วนตัวนี้ถอดง่ายจะตาย อันนี้ห้ามถอดผมเคยถอดผิดมาแล้ว แม่กูโง่มาตั้งหลายปีโยกซ้ายโยกขวางอแม่แล้ววางไอ้นั้นหล่น เอาออกมาเลยเดี๋ยวหล่นวางพื้น มีแหวนไหมเนี่ย
น้ำมีครับ เอามาแล้วนี่
อันนี้เอาออกยากออกเองไปเนี่ยผมออกไม่ได้ ผมแบนน้อยๆอ่ะ มองไปเห็นไปข้างนอกมองสว่างหน่อย อ๋อจบถ่ายนานอี ถอดเบรคหลังครับง่ายๆไม่ต้องเอาไอ้ควงน้อยๆครับ มันมีปิ้นเล็กๆอยู่
ผมว่าจะเอาพินมันออกก่อน
ไม่ต้องไอ้ควงน้อยๆไปข้างนอกหน่อยสว่างๆหน่อยทั้งสองอันเลยไปฝั่งนู้นด้วย ง่ายๆครับเบรคหลังIsuzuDmaxถอดแม่งทุกวันหากินอยู่แค่นี้แหละ